คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
อะไรเงี้ยจริง ๆ เคยเจอกันมาก่อนแล้ว แต่มันจำไม่ได้
อ๋อ จะบอกว่าก่อนที่จะมาอยู่กันเนี่ย ตอนเด็กวัยรุ่นน่ะ เราเคยเจอกันมาก่อน
อ๋ออ๋อ
มันมีคนอื่น มันมีคนอื่น
เฮ้ยแอลรถทำไมแอลรถที่อย่างนี้อ่ะ
ลากขึ้นเตียงอย่างเดียวพี่ หายแล้วแป๊บเดียว
สายโหดเหรอ
ลากลากยังไงลากยังไงอธิบายหน่อยลากสวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับปุ้มเจนเซ่นนะครับ กับรายการไลฟ์สไตล์คนตัวลายวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก วันนี้จะมาเจาะล้วงลึกตับไตไส้พุงของ L O รถแต่ไม่ได้มีบทของ L O รถนะ วันนี้จะมาถามแฟนสาวของเขาครับว่า
อ้าวไม่ใช่ผมเหรอ
ไม่ผมจะมาถามแฟนสาวกับคุณเอซึ่งเป็นแฟนภรรยาของ L O รถนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้วันนี้พาเพื่อนมาคนหนึ่งคงจะรู้กันอยู่มดเอ็กฝั่งทนอ่าเดี๋ยวก่อนก่อนเริ่มต้นเลย
สวัสดีครับ อ่า
ก่อนจะทางเข้าเรื่องเลยถาม ถามน้องเอก่อน ว่าแรก ๆ ก่อนที่เรามาเจอแอลเนี่ย
ก่อนจะเริ่มต้นเลยก็เขาไม่แนะนำว่าผมเหรอ
อ่า แนะนำแล้วก็แนะนำแอลเลย
อ้าว
แนะนำทำไมรายการแบบนี้
ข้ามแอล
เนาะค่าแอลใช่ไหมต้องแนะนำป่ะเนาะก็รู้รู้จักกันอยู่นี่แอลโอรสอ่ารถถังฟันธงดาวดังใช่ไหมถามน้องเอเลยว่า
ได้ได้ อ่ะได้
ก่อนที่เราจะมาเจอแอลเนี่ย ถามความรู้สึกเลยนะนะเราวันแรกที่เราเจออะเรามองเห็นสภาพแอลโอรสเนี่ยเป็นไงเมื่อก่อนแอลโอรสนะ
ยังเขินอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อก่อนแอลโอรสเนี่ยเขาแบบว่าเป็นที่รู้จักกันยอมรับกันในโลกโซเชียลนะ เป็นคนเกเรแบบว่าหาที่จับไม่ได้ กระทั่งแม้ตำรวจก็ยังตามตัวน่ะ แล้วเรานึกยังไงเนี่ยเรามันมาถึงมา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ กล้องเห็นไหมเมื่อกี้
ทำไม
นั่งสัมภาษณ์กันมองอะไรวะ งงว่ะ มองอะไรอ่ะ กล้องไปย้อนกลับดูนะอ๋อ
อ่ามีความรู้สึกยังไง ถามพี่ถาม
ไม่ไหมกูเห็นมึงมองจริง กูเห็นมึงมอง มึงมองทำไม เอาปิด
วันแรกอะที่เราจะมารู้จักแอลอะอยากพี่อยากรู้ว่า พอเราเห็นแอลครั้งแรกเนี่ย เรามีความรู้สึกไง ตอนนั้นแอลเข้ามาจีบเราเลยป่ะ
ไม่อ่ะ เพราะว่า
เออ
ตอนแรกนี่พี่พี่ชายเขากับน้องสะใภ้เขาเป็นคนแบบว่าบอกว่านี่คือเออะไรเงี้ย จริง ๆ เคยเจอกันมาก่อนแล้ว แต่มันจำไม่ได้
อ๋อ จะบอกว่าก่อนที่จะมาอยู่กันเนี่ย ตอนเด็กวัยรุ่นน่ะ เราเคยเจอกันมาก่อน
อ๋อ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 
อ๋ออ๋อ
เคยคบกันมาก่อนแล้ว แล้วก็เลิกกันไป
virgin นะ virgin
ขั้นไหนขั้นไหนคบกันแบบขั้นไหนคนรู้จักหรือเพื่อนในโรงเรียนแบบเรียนชั้นเดียวกันเออ
ก็เป็นแฟนแหละแฟนสมัยเด็กอะไรอย่าง
อ๋อ
เฮ้ยเป็นแฟนไม่
เงี้ย
อ๋อ
ได้
คือว่าเรารู้รสชาติว่ากันเถอะ เคยรู้รสชาติกันมาแล้วว่า อ๋อ นี่เหรอแอลอย่างนี้รสชาติแบบนี้ ใช่ไหมเอาแล้วเป็นเพราะเพราะเหตุอะไรเพราะเหตุอะไรเราถึงแบบว่า
เคยกินเหรอ
ต้องห่างกันมาห่างกันช่วงนั้นเออ
มันมีคนอื่น มันมีคนอื่น
เฮ้ยแอลโอรสทำไมแอลโอรสที่อย่างนี้อ่ะ
ตอนนั้นมันเป็น
เออแล้วบอกไม่เจ้าชู้
ฮะ
ตอนนั้นมันเป็นรักสมัยเด็กรักสมัยเด็ก ซึ่งซึ่งแบบว่าเออเรายังไม่รู้จักความรักที่แท้จริงใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อ
virgin virgin แรกแรก
เรายังไม่รู้จักความรักที่แท้จริง มันยังเป็นแบบว่า ตอนนั้นผมสิบกว่าเองนะ
สิบกว่าคนเมีย
ใช่สิบกว่าขวบ
สิบกว่าขวบ
ตอนนั้นผมผมสิบกว่าขวบสิบกว่าก็ไปเจอกัน
อืม อย่าพึ่งดีกว่า เปลี่ยนเปลี่ยนใช้คำว่าสิบสิบกว่าปีได้ไหมสิบขวบมันเด็กเด็กน้อยไงไม่รู้
ก็เด็กน้อยจริงอ่ะ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีได้ไง
อายุสิบกว่าปีเออ
อ๋อสิบกว่าปีอ่าสิบกว่าปี
เออ
ประมาณสิบเท่าไหร่ไม่รู้
อ่า
สิบเท่าไหร่
สิบหกสิบเจ็ดมั้ง
สิบหกสิบเจ็ดอ่าประมาณนี้ ไปเจอนางแถวบ้านอะไรเงี้ย ก็เลยพามาเชื่อซะ
อ๋อ เราไปเจอไม่ได้เรียนด้วยกันแต่ไปเจอ
ได้ไม่เรียนกัน
ตอนนั้นถามตรงๆจากความรู้สึกเลย เราเจอเขาเนี่ยสภาพตอนย้อนกลับไปสิบกว่าปีน่ะ อย่างนี้ไหม
สภาพแม่งเหมือนหมาโดนรถทับ
เฮ้ย
สภาพนี้ไม่ได้บอกเลยนี่ ตัวแม่งโคตรดำเลยจริงใช่
เหรอ
แต่ตอนนั้นผมยังเด็กไงผมยังไม่รู้ว่า
อ๋อ
ว่ารสนิยมของมนุษย์กับเขาเป็นยังไงกัน
อ่า
แหมพูดไปดูสภาพตัวเอง
เอ้ย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ขึ้นแล้วจ้า ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักรสนิยม
อืม
ใช่ไหมเราก็เลยไปหยิบหมูหยิบไก่หยิบหมาที่ไหนมาก็ได้
เออ
บังเอิญไปเจอมัน ก็เลยพามาจ้าอิงจาจ้าอิงจาจ้าอิงจา
ทะลึ่ง
คือว่าคือว่าพอพามานี่หมายความว่าไงพามาแบบว่า
พามาตะ
ไม่ที่รู้จักกันตอนเด็กก็คือว่าพี่สาวหนูอะเป็นแฟนพี่เขา แล้วหนูก็ไปบ้านเขาประจำ
อืม
เป็นแฟนพี่แอล
แล้ว ไม่พี่สาวหนูอะเป็นแฟนของพี่ชายแอล
อ๋ออ๋อเออเข้าใจ
ก็เลยเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคบกันตอนเด็ก
ถูกถูกไม่ถูกชะตามาตอนที่พบกันวันแรกกับวันแรกของอายุช่วงสิบกว่าขวบสิบกว่าปีน่ะ
ตอนเด็กอะพี่พูดไม่ถูกอะ
เออ
รู้สึกเหมือนโดนหมามุ้ย
คืออยากลองอยาก
ก็คุยคุยกันแล้วก็ก็เจอกันประจำอะเวลามาบ้านมันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็อยู่ด้วยกันนานนานไหมไม่นานนาน
ไม่นานมากหรอกแป๊บ
ไม่นาน
ประมาณ
เดียวช่วงแป๊บเดียว
คือไปไปมามา
ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่
จำไม่ได้
ประมาณเท่าไหร่ไม่นานอะ
เดือนกว่าๆมั้ง
เดือนกว่าแสดงว่ามึงฝังใจนะจำได้
ทำไมอ่ะ
ฮะแสดงว่าฝังใจ
ไม่ ทำไมอ่ะทำไมเราอยู่ด้วยกันไม่นานทำไมมาเหลือแอลโอรสเนี่ยคนอย่างแอลโอรสไม่มีรูปประทับใจให้เราเลยเหรอที่ทิ้งจะทิ้งให้เป็นความทรงจำในเมื่อก่อนอ่ะ
มันมีเหตุการณ์ไง แบบว่า
เหตุการณ์
มีลูกประทับใจเนี่ย
แบบว่าหนูให้เพื่อนมาส่งอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็แบบว่าพออีกวันหนึ่งอ่ะ
เออ
นี่เขาก็ไปแบบยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อแบบ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนพี่สาวด้วยนะ
โอ้โห
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
นะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ไม่ได้ยุ่งกันเลย ก็ไม่ได้บอกเลิกกันอะแค่หายกันไปเอง
แต่ตอนนั้น
แล้วก็
ตอนนั้นแอลก็ยังไม่โด่งดังในโลกโซเชียลแต่ก็ยังเกเรเกเรยังตอนนั้น
ไม่ ก็เกเรอะเด็กเหี้ย
แต่ก็ยังไม่ได้ดังแบบว่ายังตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ในแก๊งโอรส
อยู่แล้ว
อ่าตอนนั้นเป็นยังไง
อยู่
เป็นไง
อืม
เป็นไงก็ธรรมดาปกติอยู่บ้านก็สักวันวันๆสัก
อืม
อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
อยู่บ้าน
พอเลิกหายไปแล้วก็ขาดการติดต่อเขา
ใช่ต่างคนต่างอยู่
แล้วกลับมา return ครั้งสองเนี่ย อยากจะรู้ FC เขาอยากจะรู้ว่า คือเขาเห็นพี่แอลเนี่ยโด่งดังในโลกเส้นเพื่อนฝูงเยอะ แล้วก็แบบว่าอยากจะรู้ความรู้สึกจากภรรยาสาวว่า อะไรมันมันเป็นจุดดึงดูดให้เราไปหลงรักผู้ชายคนนี้
แต่ออกมารอบใหม่เนี่ย
ไม่จริงๆตอนแรกอะไม่ได้คิดจะคบด้วยเลยเพราะว่ากลัวเรื่องเรื่องโลกโซเชียลนั่นแหละเพราะว่ามันแบบว่ามีแต่คนมันด่ามันอะไรเงี้ยเราก็กลัวแบบว่าถ้าเกิดไปคบแล้วแบบจะเป็นแบบว่าติดลบอะไรเงี้ยกลัวกระแสลบอะไรเงี้ยตอนแรกก็หนีหนีตลอดอะไรเงี้ยแบบว่าแต่ก็คุยกันนะแต่
อืม อืม อืม
หนีตลอด
แบบว่า ไม่ได้หนียังไงหมายถึงแบบคุยกันแหละแต่แบบไม่ได้เปิดตัวไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยไม่กล้ากลัวคนอื่นรู้
อืม พอโดนพอโดนพอโดนไปทีที่สามไงเปิดตัวเหอะ
แล้วมันเป็นช่วงที่แบบหนูก็เพิ่งเลิกกับแฟนเขาก็เพิ่งเลิกกับแฟน
อืม
อืม แสดงของเราก็เคยมีแฟนไปแล้ว
ใช่เพิ่งเลิกกับแฟนเก่า
นะ
แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่
อืม
มันมาติดกับหนูเพราะนี่หลอกซื้อพริกทอด
อืม
หนู
ทำไม
เฮ้ย
ขายพริกทอดแล้วมันมาซื้อ
อ่ะ ทำทำทำยัง
จังหวะอันนี้
พริกทอดหนู
ไงพริกทอดยังไง
ที่เด็ดที่เด็ดไปจังหวะ
คิดดู
เห
ได้
ดิจะจีบหนู
รอ
แม่ค้า
อ่ะทักไปสั่งพริกทอดกับคนอื่นอ่ะ
เออ
แบบว่าชื่อเฟซมันเหมือนกันไง ไปทักหาเขา
อ้า
เหรอ
นี่เว้ยผมเล่าให้ฟัง
เออเอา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 เออ
ผมเล่าให้ฟัง ตอนหน้าผมออกมาได้ประมาณเดือนกว่า
อืม
เดือนกว่าใช่ไหม ผมก็ยังเล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เออ ผมก็คุยกับมันแหละ แล้วก็ไอคนที่บ้านบอกว่าถ้าอยากอยากเจอมันอยากให้มันมาส่งเลยฮะก็ให้ไปซื้อพริกทอดมันตอนนั้นมันขายพวกไอ้นี่อยู่พริกทอดพวกเค้กพวกอะไรแบบนี้
พริกพริกเนี่ยพริกสดขี้หนูเนี่ยแห้งๆนะมาทอดอะนะ
ใช่พริกทอด
แล้วมันไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ด
แล้วเราไม่กินเผ็ดไม่ใช่เหรอ
อร่อย
ฮะ
เออพริกทอดไม่เผ็ด
พริกทอด
อร่อยพริกทอด
ไม่เผ็ด
พริกทอดอร่อยที่หนูขาย
อร่อยเออเดี๋ยวผมให้กิน
กินพริกไม่ได้กินเผ็ดแต่กินพริกสั่งพริกทอดความพยายามสูงเอาเชิญ
เออ
เออ
อืม
ก็เออผมไม่โทรไปสั่งกับมัน แต่นี้ผมก็เข้าไปดูมันใช้ใช้ชื่อเฟซไอ้นี่ไอแวนสดอตาแหละ
เออเออว่ะเออเออ
ผมก็ยังไม่รู้ผมว่าชื่อเหี้ยอะไรวะเอาแวนสดอเออแวนสดอนะ
ที่คนใต้วะไอ้เหี้ยพวกพวกชายทหารชายแดนภาคใต้ปะวะ
เออผมกดเข้าไปปุ๊บผมกดเข้าไปไปสั่งซื้อพริก
อ่า
ไปสั่งซื้อพริก แต่มันเสือกเป็นลูกผู้ชายไงไปสั่งซื้อพริกเสร็จปุ๊บก็สั่งกับพี่พี่ก็ไปส่งนี่นี่นี่ปุ๊บพอพักนึงเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็ทักกลับมาว่าไม่ได้ขายพริก
เอ้ย
มีผู้ชายทักกลับมาว่าพี่ผมผมไม่ได้ขายพริกทอดนะอะไรเงี้ยพี่สั่งผิดหรือเปล่าบอกเฮ้ยไม่ผิดอะไรสั่งกินประจำอะไรเงี้ยก็เลยโทรคุยกันก็เลยบอกว่าเอ้ยขอโทษทีขอโทษทีแสดงว่าผมคงคงจำคนผิดอะไรเงี้ยจริงแล้วเราอ่ะจะโทรไปหามันนั่นแหละ
เออ แต่มันเป็นเฟซหรือเฟซชื่อเดียวกัน
ไอ้แบงค์ก็ดอเต็มไปหมดเลยเราก็ไม่รู้ไงใช่ป่ะเราก็ยังโง่อยู่ประมาณ
เออ
อ่
นี้
อ๋อ
าเป็นตลอด
เออ แต่สุดท้ายพริกทอดก็ก็ติดกลับอยู่ดี
ก็คือเราก็ได้ก็ได้ไม่ได้มาคุยกัน
ก็เริ่มคุยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ตอนนี้คือหวนกลับมาแล้วหวนกลับมาแล้ว คือตั้งแต่เลิกลาไปแต่วัยรุ่น คือครบอืม
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
อ้าวย้อนหน่อย
วันที่เก้า
อื
เฮ้ย
ม
นี่ขนาดไม่มีไม่มีความประทับเออ
ไม่สนนี่ไม่สนใจนะเนี่ย เออไม่สนใจเนี่ย
เออ
เออ
ไม่ประทับใจที่เก้ว
วันที่เก้าเดือนพฤศจิ
นี่
แสดงว่าทุกวันเวลาตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบที่รู้จักกันนะตั้งแต่เลิกกันไปก็ยัง
มองอย่างเงี้ย
ก็ยังมีความคิดถึงใช่ไหมเฮ้ยมันจะทำอะไรมั้ยมีมั้ย
ไม่ไม่เคยคิดถึงเลยไม่ได้อะไรไม่ไม่เคยนึกถึงไม่เคยอะไรเลยยังนี่รอบนี้ยังไม่คิดเลยว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เคยคุยกันตลอดอ่ะเออไม่น่าเชื่อ
เหรอ ก็คือว่าตอนแรกก็กลับมาอยู่ก็เดี๋ยวก็ชั่ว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 คราวชั่วคราวไป
ตอนแรกคิดว่ามันแบบว่าเป็นคนนิสัยไม่ดีอ่ะคือคบไปก็ไม่น่าจะมีอะไรดีอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเหยียนหยาบหยาบเหยียน
นี่นะภาพพจน์ของแอลรถเมื่อก่อนนะผมยังมองอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนคนก็จะมองในภาพพจน์นี้
เกเร
ทำตีเลย
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตีรันฟันแทง แต่ถ้าดูในโลกโซเชียลนะจะเห็นแล้วนะใช่ไหมก็มันก็เป็นความรู้สึกของผู้หญิงอะนะ
ถูก ถูกครับ
แล้วเราพอเรากลับมาเนี่ยเรากลับมารอบสองเนี่ยมา
ใช่
return เรื่องพลิกเนี่ยพอมาเรื่องพลิกแล้ว ตอนเนี้ย L L L รถเนี่ยเขาก็จะเริ่มดังในวงการสายนักเลงนะ มีข่าวเข่อลงเนี่ย เรามีความรู้สึกกลัวบ้างไหมแบบว่า ถ้ากูแบบมาอยู่กับอันเนี้ยแล้วก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะดูแลกูได้ไหมแบบงี้ใช่ไหม
ไม่หนูหนูไม่กลัวนะเพราะเคยคุยกับแอลอยู่แล้วว่าแบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยหนูเป็นคนที่แบบชอบตัด
ตอนแรกเอาตอนแรกเลยอะตอนที่ว่าหวนกลับมาเจอกันเนี่ย ถ้าคิดแล้วว่าถ้ากูคุยกับเขาเนี่ย มาซื้อพริกกูบ่อยเนี่ย มึงมาคืนมาแบบ
ก็คือว่าตอนเริ่มกลับมาเริ่มคุยกันแล้วใช่ไหมพอแบบเริ่มแบบอะไรกันแล้วอย่างเงี้ยก็เลยแบบมีความ
อืม
เริ่มอะไรกันแล้วคืออะไรงง
รู้สึก
อะไร
ตักซีเย
ก็เลยแบบมีความรู้สึกดีๆกันแล้ว
เริ่มอะไร เริ่มอะไรกันแล้วคืออะไร
สบลีกึยกึย
ก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบตอนแรกหนูก็ไม่ให้มันเปิดตัวนะหนูก็คือกลัวไม่
คือไม่ให้เปิดตัวในที่นี้หมายถึงว่าไม่ให้เปิดตัวแล้วเป็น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 ภรรยาหรือเป็นเมียแอล
ไม่ให้เปิดตัวเลยไม่ให้ใครรู้เลยใช่ ไม่ให้
อ่า
ใช่ไม่ให้ใครรู้เลย
อ๋อ
ผมไม่ได้ให้ฟังบ้างเรื่องการเปิดตัวไม่เปิดตัว
อ๋อ
ผมก็จะไม่เปิดตัวเหมือนกันแต่คือว่า <coughs> ผมอ่ะ ผมคนแบบนี้ ถ้าผมคบใครเนี่ยผมเป็นคนคบคนเดียวแล้วก็คบยาวๆไปเลย ประมาณนี้
อืม
ก็เหมือนดูแน่พักหนึ่งดูแน่ไม่กี่วันอ่ะ ดูเห็นว่ามันเหมือนว่า เหมือนเราพลาดไปแล้วอ่ะพลาดเสียตัวไปแล้วเข้าใจป่ะเราก็เลยแบบว่า
เขารู้สึกเสียใจมากเลยเขา
เออแบบว่าถ้าแบบเฮียกูโดนเย้แล้วเหรอวะอะไรเงี้ย
เออ อืมน่ายกย่องนะ
เออ
เราก็เลยแบบว่า
อืม
พอมันถึงถึงเวลาแล้วว่า เปิดตัวไปเลยดีกว่า อะไรเงี้ยก็คุยกัน
อืม
พอคุยกันนางก็แบบว่า อย่าพึ่งเลยอะไรเงี้ย
เนี่ย
ผมอ่ะเข้าใจว่า ผมเนี่ยมันสายเลือดโจรเก่าผมขี้สงสัย
อ่า อ่าว่า
ขี้ระแวงขี้จับผิดนู่นนี่นั่น
ทำ ทำไมไม่เปิดตัวแอบอะไรหรือเปล่า
เออ
อ่
เอ้ยทำไม
เออ
า
เพราะอะไร
ใช่
หรือว่าทำไมมึงไม่อยากให้คนรู้ว่ากูเป็นผัวมึง
ใช่มันก็เลยแบบเออ
เออ หรือมึงจะมีชู้มีกิ๊กซ่อนอีกคนนึงมือที่
ใช่ เออ
ใช่
สองที่สามมีสามโลกอะไรงั้น
ผม ผมก็เลยแบบว่า ไม่ใช่ผมก็คิดอะไรหลายๆอย่างนะแบบว่า
อืม อ๋อ
ไอเราอ่ะเหมือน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 พร้อมแล้วเขาพร้อมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บก็มีวันหนึ่งช่วงบอกว่า ผมเดินมาแล้วเชือกรองเท้าผมหลุดเหมือนดูหนังเกาหลีเลยอะจริง
อ่าอ่ายังไงยังไงอ่า
ย้อนกลับเข้าไปดูเฟซได้แล้วย้อนกลับไปดูภาพตอนแรกเนี่ยวันที่เปิดตัว
ผูกรองเท้าให้แฟน
เออมันลงมาผงเท้าให้ผม
อ๋อเขามาผูกไว้ให้เรา
ปุ๊บ เออผมก็แอบถ่ายรูปมันไว้
อ
ชึบผมก็เลยแบบว่า นั่งคิดสักพักนึงก็เลยแบบว่า เปิดตัวไปเลยดีกว่า
อืมว่าใช่คนนี้คือว่าใช่แล้วใช่ไหม
เออว่าใช่คือว่าต่อไปเนี้ยคือว่ากูไม่ต้องเช็ดขี้หมาที่รองเท้าแล้วกูว่ามีคนเช็ดให้กูแน่นอน
อืม
คนใช้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่อีเอื้อยอีเอื้อยพอเสร็จปุ๊บผมก็คุยกันแล้วผมก็เปิดตัวพอเปิดตัวเสร็จปุ๊บตอนนี้ก็อ่ะต่อ
แล้วอะไรอะไรทำให้เราคิดว่า
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อนมีอีกมีอีกอย่างหนึ่ง
ฮะ อ่า อ่าอ่าใส่ใส่ไป
อันนี้เป็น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 จุดพีคเลยเป็นจุดพีค
อ่าอืม
พอผมมาได้สักพักหนึ่งต้องเข้าใจว่าตอนนั้นอะผมอะเพิ่งออกมาใช่ไหมผมเริ่มผมเริ่มจากศูนย์ใหม่
ออกมาจากไหน
ออกออกมาจาก
เสียยา
อ่าออกมาจากโรงเรียน
อ๋อโรงเรียน
คลองไผ่อินเตอร์เทลคอนเวนทาวเวอร์
อ่า รู้รู้กันอยู่รู้รู้กันอยู่อ่า
อ่า ออกมาเสร็จปุ๊บ
โรงเรียนกรรม
ผมก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่
อืม
จากสิ่งที่เคยสร้างไว้ก็พังหมดแล้ว ที่เคยมีที่เคยสร้างไว้ก็พังหมด
อืม
อันนั้นก็ปล่อยผ่านไม่ต้องไปพูดพูดถึง
อืม
ผมก็มาเริ่มนับศูนย์ใหม่ก็คุยกันคบกัน ผมก็คุยกับมันแบบว่า คือผมยังไม่มีอะไรเลยตอนนั้นน่ะ คือผมก็ถามว่าว่า มันอยากจะคบกับผมไหมอยากจะอยู่กับผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราจะร่วมสร้างไปด้วยกันไหม
ร่วมร่วมสร้างอ่า
ใช่ ร่วมสร้างไปด้วยกันหรือเปล่า มันก็บอกว่ามันอยากอยู่กับผม อยากร่วมสร้างไปกับผม อยากใช้ชีวิตกับผม
พูดคนเดียวเขาพูดมากกว่าเนี่ย
ผมก็เลย
มีทิชชู่ป่ะน้ำตาจะไหลแล้วน่ะ
ผมก็เลยเนี่ย
เออ
เป็นดอกเดียวเลยที่ผมตัดสินใจเลยเพราะว่าคนเราอ่ะก่อนที่จะ ถ้าเราคบกันที่ตอนสบายเลย เราจะไม่รู้ถึงตอนรสชาติความลำบากใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่ใช่
เราก็เลย
ใช่ใช่อืม
เราก็เลยไปเรียนรู้ความลำบากขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะสบายเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเออผู้หญิงคนนี้น่าจะไปกับผมได้ประมาณนี้
อืม จะที่แอลโอรสบอกจะพูดหมายความว่าอยู่กับน้องเอมาเนี่ยไม่ได้อยู่ตอนที่มีเงินนะ
ใช่
ใช่
อยู่มาจากลำบากด้วยกัน
ใช่ผมไม่มีผมไม่มีเงินเลยแล้วมันก็ดีมากเลยนะจริงวันนั้นผมมีอยู่หกพันนะเอ้ยมีอยู่เจ็ดพันกว่าบาทมันเป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยนะแม่งขอตังค์ผมหกพัน
อ่า อืม เอาเราเอา เหลือ
ไอ้สัตว์เอาไปจ่ายค่าบ้าน
เหลือเยอะ
กูกูนึกในใจว่าแล้วแม่กูมีเจ็ดพันมึงขอกูหกพันแล้วขอแบบอ้อมขอแบบว่า มาพูดแบบว่ามารยาหญิงอ่ะไอเราก็แบบว่าตอนนั้นเราก็มีเราเรายังมีเราเราไม่ได้เรายังมีกึ่งกึ่งๆอยู่แบบว่า
ออดอ้อนอะไรอ่ะ อ๋อ
เรามีกึ่งกึ่งแบบว่าไอ้เหี้ยแม่งคิดเหี้ยอะไรกับกูวะไอ้เหี้ยแม่งจะคบกับกูได้นานวะทั้งนั้นที่ตัดใจไปแล้ว
เออ เออ
คบกับกูได้นานวะแม่งดูนะคิดหลายอย่างแบบว่าพอแล้วมันบอกมันก็บอกว่า
เออ
ต้องจ่ายค่าห้องต้องนู่นต้องนี่ ต้องก็คือว่ากูเข้าใจแล้วที่มึงพูดอ่ะคือว่ามึงมึงมึงจะเอาใช่ไหมก็เลยว่า
เอาง่ายแล้วก็
สุภาพบุรุษไง
เออ
เดี๋ยวเขาออกให้นี่
เนี่ยอ่า
เป็นไงแต่พันกาวแทบร้าวเดี๋ยวเขาออกให้
เออ
เหลืออยู่พันเดียว แล้วออกให้มันไปกว่า
อืม
ก็จอยกันอยู่พักนึงนะกว่าจะแบบว่า กว่าจะเข้ากันได้อะ
ว่าเราอ่า
ใช่เพราะแต่แรกเข้ากันไม่ได้เลยเข้ากันไม่ได้เลย
เราจะจูนเข้าได้
พอคบกันมาเสร็จปุ๊บก็เริ่มแบบว่า <coughs> เริ่มทะเลาะกันเริ่มมีปากเสียงกันบ้างเริ่มเถียงกันเพราะว่า ผมกับเอเนี่ยเคมีไม่ตรงกัน ทุกวันนี้ก็เคมีไม่ตรงกันนะ
เห็นประจำ
เคมีนี่หมายถึงอะไรอ่ะเขาอ่ะ
ก็คือว่าผมดูดม้าก็ดูดเนื้อ
อ๋อได้
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ได้อยู่เออ
ไม่ใช่
อ๋อใช่เคมี
อ๋อไม่ใช่ไม่อ่ะ ความความคิดไงความ
นิสัย
อ่านิสัย
คิด ความ คิดกับแบบอันบวกอันนี้ใส่อันนี้เข้ากัน
มันเป็นอย่างนี้ผมเล่าให้ฟัง ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ ผมชอบขาวมันชอบดำอันนี้เปรียบให้ฟังนะ
อ่า
ผมชอบขาวมันชอบดำมันกินเผ็ด ผมไม่กินเผ็ด
เออ
มันชอบคนละอย่าง ผมชอบรถคันนี้มันชอบรถคันนี้ ผมชอบไอ้นี่มันชอบไอ้นั่น ไม่มีอะไรตรงกันทั้งอย่างเลย
เขาชอบผู้ชายเราชอบผู้หญิง
เออ
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออืม
เออ
มีตรงกันอยู่เรื่องเดียว
นะเรื่องอะไร
เราชอบท่าเดียวกัน
เออ
ไม่ใช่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 หยอกหยอกหยอก
อ่าเอาแล้วแล้วแล้วจะมีคำถามอีกอย่างหนึ่งว่าที่พี่อยากรู้แบบว่า พอเราเริ่มมาอยู่เนี่ย คือว่าเราไม่คิดเลยว่าแอลเขาจะเจ้าชู้อันนี้เขาเราเชื่ออะไรมะเชื่ออะไรใช่ไหม
เชื่อ
แต่เราจะรู้หรือไม่ว่าแอลอ่ะโอรสอ่ะจะเลิกนิสัยเก่าๆได้ เรื่องความเกเรเรื่องแบบเป็นคนอารมณ์ร้อนไม่สนใจใคร
ก็ไม่รู้นะ ไม่คิดตอนแรกอะหนูก็ทำให้มันเปลี่ยนนั่นแหละ
เหรอ อ๋อ
คอยบอกมันตลอดว่าเออนี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องแบบว่าใจเย็นๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคอยเตือนตลอด
อ๋อ จะบอกพี่ว่าที่แอลโอรสดีได้ทุกวันนี้ เพราะเรา
ก็เพราะหนูด้วยแล้วก็ตัวเขาเองด้วยเพราะว่าเขาทำ
อ๋อ อ้าว แล้วบอกว่าไม่กลัวเมีย
เออ เห็นพูดพูดอยู่
ผมจะเล่าจุดจุดจุดพีคให้ฟังอย่างหนึ่ง
อะไรวะ อืม
มีช่วงหนึ่งออกมาได้พักหนึ่งผมเริ่มเริ่มเข้าตาจนอ่ะ เริ่มแบบว่าเอี้ยมองไปทางไหนแม่งแม่งเจอแต่ทางตัน เริ่มแบบว่าเริ่มหาทางออกไม่เจอแล้วแบบว่า
เราจะกลับไปทางเก่า
เออแล้วจะกลับไปทำเก่า แล้วก็คือว่าผมเอาเขามาแล้วอ่ะผมก็อยากจะดูแลเขาใช่ไหมผมอยากจะดูแลเขาผมไม่อยากให้เขาลำบากเข้าใจไหมแม่งความคิดก็
อืม เช็ดน้ำเช็ดน้ำตาก่อน
ความคิดเก่าๆเว้ยมันหลุดกลับมาผมก็ไม่อยากจะคิดเลย
พอพอพอความคิดเก่ามันก็กลับมา ผมก็เลยแบบว่าเอ้ยกูขายยาแม่งเลยดีกว่า ก็คือว่าตอนนั้นอ่ะกะแบบว่ากะกะขายเอาเอาตรงนี้รอดไปก่อนอ่ะเข้าใจป่ะเพราะว่าผมก็ไม่อยากไม่อยากเห็นใครลำบากอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมแต่คือว่าเออ
ความคิดช่วงนั้นสั้น
ใช่มัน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 แวบเข้ามาเว้ย
ก็หมายความความหมายว่ามาอยู่แล้วเอาเขามาเป็นเมียเราแล้ว
ใช่ใช่
ๆเราไม่อยากให้เขาลำบาก
คือว่าช่วงนั้นอ่ะแอลยังบอกว่าแอลก็ยังไม่มีธุรกิจอะไรยังไม่ได้จัดต้นทนปลายไม่ถูก
เพิ่ง
ใช่
ใช่ไหม
ปล่อยออกมาด้วยเพื่อน
ก็ยังคาดแบบว่าถ้าเดินไปทางผิดก็ผิดแน่เลย
อ่า
ก็ไม่อยากจะหวนกลับแต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คิดจะจะทำ
ผมก็ ใช่ ผมก็เลยคุยกับมัน ไปคุยกับเมียผม ก็คุยกับเมียผมเสร็จปุ๊บ เมียผมบอกว่า ถ้าเกิดผมไปขายยาเนี่ย แล้วถ้าวันหนึ่งผมโดนจับอะแต่ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องโดนจับแล้วไงตอนนั้น คือว่าตอนนั้นกูอยากเปิดหน้าแรกแล้ว แล้วถ้าโดนจับอะถ้าโดนจับมา มันพูดคำเดียวนะว่า มันไม่รอ
พูดตรงๆให้เรา
ใคร
ใช่
คิดเลย
บอก
มันไม่รอ มันรอไม่ได้
ถ้าเป็นคนอื่นดูรอพี่แน่เออจริง
ถ้าเป็นคนอื่นก็ใช่รอพี่แน่ไอ้ตัดเล่นกูหมดเลย
สองวัน
เออ รอพี่แน่
อุ้ยขำรักอุ้ยขำขำ
ก็มันเป็นบทเรียนของผมไงมันเป็น
ได้
คือว่าเอ มันเป็นคนพูดพูดตรงๆเป็นขวานผ่าซากคือว่าพูดเลยดื้อๆสักๆเลยเหมือนว่า
พูดตรงๆ
คือว่ากูจะเอาก็เอาเลยติด ไปเลยไหม
กูไม่เอาคือไม่เอา
ก็ พอพอคุยกันเสร็จปุ๊บมันก็บอกมันรอไม่ได้ มันไม่อยากให้ผมไปขายแหละใช่ไหมไม่อยากให้ผมไปขายไม่อยากให้ผมไปยุ่งอะไรเงี้ย
อืมใช่
ผมก็ไปนอนคิดทบทวนอ่ะ มันก็พูดหัวมันอ่ะไอ้เหี้ยติดคุกใครรอได้ใช่ไหม
ไม่มีใครรอได้
มันไม่มีใครรอได้หรอกเพื่อนจริงป่ะ
หนูรอพี่ได้พี่
แล้ว รอไม่ได้เอาไปหมดไอ้สัตว์แล้วพอพอเสร็จปุ๊บเราก็มานอนคิดแล้วเหมือนว่า สู้ไปกับมันดีกว่า ซึ่งตอนนั้นอ่ะ เอมันขายของยำขาย
ยอมลำบากด้วยกัน
เออ
เราก็ยังได้อยู่ด้วยกัน
ได้แต่ได้อยู่ด้วยกันไง
แต่ถ้าเราสบายแค่ชั่วแป๊บเดียว แต่เราต้องแยกจากกัน
ใช่ ความคิดเราอะคืออยากให้เขาสบายไง
ใช่
เราไม่คิดถึงผมเลยว่าเขาที่มาหาเราแต่วันนั้นอะมันพูดแบบว่าเตือนสติเรามาฉุดความคิดเราแบบว่า
ใช่
มันพูดเหมือนเอออย่าทำนะอะไรเงี้ยเพราะทำไปก็เหมือนต้องห่างกัน แล้วก็มันไม่มีใครรอใครได้หรอก
ก็เหมือนกับ ดึงสติเรากลับไป
ใช่
อ่า
ผมก็เชื่อไหมผมไม่เคยทำอะไรพวกนี้นะดูจากดูจากเมื่อก่อนนะผมไม่เคยมาทำอะไรพวกนี้นะ
ใช่ใช่เห็นว่าแบบ
เอขายของมันก็ ผมก็ช่วยมันขายของดิ
ใช่เห็นอยู่
ผมก็ผมก็ไปส่งดิใช่ไหมผมทำไม่เป็นอ่ะ ผมไม่ชอบอะไรจิ๊กจิ๊กจิ๊กผมรำคาญจิ๊กรำคาญก็ไปส่ง ผมก็ไปส่ง ไปส่งทำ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 อยู่กับมันจน ผมก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ ดีขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนี้ ผมก็เลยว่า เออ ตอนลำบากที่สุดเรายังเคยแบบผ่านกันมาแล้วใช่ไหมแล้วจะนับอะไรกับวันที่เราสบายใช่ไหมล่ะ
อืม อย่าไป
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ภาพภาพภาพลอยแล้ว แต่จริงนะ
ว่า
มันเป็นกฎของพวกเกย์ๆจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
สดมาตลอดจอดที่ผู้หญิงหมด
ถามว่าผมถามว่าในมุมมองผมว่าความเกเรเราก็พอตัวเราก็มี
ใช่
แต่ถามว่าที่เราจอดเพราะผู้หญิงเนี่ยมันมาถึงจุดหนึ่งว่า
ใช่ แพ้ความดี
เราผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหมเราผ่านแบบว่าผ่านคุกผ่านตารางความเกเรการทำผิดอะไรมาเยอะ ตอนนี้เราเริ่มดูแล้วว่าสิ่งไหนมันเป็นของจริง
ใช่
สิ่งไหนไม่ใช่ของจริง การที่เราจะอยู่ให้คนแล้วมีความสุขอ่ะมันจะทำให้เราอยู่ได้นานมันต้องอยู่กับคนคนนั้นใช่ไหมแล้วผู้ชายผู้ผู้ชายมันก็จะหยุดไปเอง
แต่ผมก็เชื่อนะอย่างแอลเนี่ย สามารถที่ในยุคสมัยนั้นนะ
อืม
จะหาผู้หญิงได้หลาย ๆ คนนะ
หาได้
หาได้
โอ้ยก็หาได้สวยกว่าหนูดิหนูก็มี
อืม
เออแต่เพราะอะไรอ่ะ
เยอะแยะ
เพราะว่า
เพราะว่า
กินปลาแซลมอน
ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ไอที่มาของกินปลาแซลมอนนี่มันคืออะไรไหนไหนเราจะเปิดออกจากใจเราเลย
เพราะว่า
มัน
นี่
ป่าก็เวลาหนูขายของทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ตัวหนูก็จะมีกลิ่นคาวพวกของคาว
อ๋อ
ไม่ใช่ ไอ้อยังเนี้ยหืมหลอกลวง ลองเปิดหมอนดิ
เออ
ทำไม
ลองยกหมอนขึ้นดิ
ไหนไหนแล้วไหนไหน
อ่าลองดิ ลองดิบอกแล้วบอกแล้ว
โอ๊ยมัน โอ๊ยมัน อะไร
บอกแล้ว
ไอเนี่ยไม่ใช่ปลาแซลมอนปลาปลาวาน
ตัวเอาแล้วสมมุติว่าเราทะเลาะกันมีอยู่แบบวันหนึ่งเราเกิดทะเลาะกับแอลขึ้นมาเนี่ย แล้วเรามีวิธีการที่ว่าจะพอทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ย เกิดต่างฝ่ายต่างงอนกันเงี้ย อย่างแอลงอนเงี้ย แล้วเราจะมีวิธีมัดใจแบบว่าคือการง้อกลับคืนแบบว่าให้แอลกลับคืนมาเป็นปกติได้ยังไง วิธีการเนี่ยเรามีไหม
ลากขึ้น ลากขึ้นเตียงเดียวพี่ หายแล้วแป๊บเดียว
สายโหดเหรอ
ลากลากยังไงลากยังไงอธิบายหน่อยลากลากยังไงลากขึ้นเตียง
มันจิกหัวผมเลย
เออ
โขมตี
จิก
ลากแบบเหรอ
เหรอ
มันจิกผมลากไปเลย
เหรอ
แป๊บเดียวก็หายแล้ว หรือไม่ก็แค่แบบว่า
อื
ไม่อ้อนนิดนึงก็หายแล้ว
มีไหมมีแบบว่าแบบว่าบิวแบบเต้นระบำสามชาแบบนี้ไม่โชว์ปะเออปลุกอารมณ์
มีบ้าง ชุดคอเพลย์หนูมีเป็นลังอ่ะ
เหรอใส่เป็นนางแมวกระต่ายอะไรอย่างนี้เลยเอาแส้ฟาด
จะดูปะล่ะ มีเป็นลัง
ใช่
แอลชอบแบบนั้นเหรอ แล้วอันนี้คือวิธีวิธีการง้อของเราเอาแล้วสมมุติว่า เกิดเรางอนบ้างอย่างเงี้ย แล้วเขาจะมาง้อเราในรูปแบบไหน
เงินสดเท่านั้นพี่
เหรอเขาไม่ได้ใส่แบบ
อีหน้าเงิน
กางเกงไม่ใช่ไม่ใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วมีหูกระต่ายแล้วกล้ามล่ำๆเลยมาเต้นอย่างนี้เหรอมีป่ะ
เงินโอนเท่านั้นแหละหนูหายเลย
มีป่ะ เหรอ
โถผมนอนกระดิกสองทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามางาบแล้วจริง
อะไรอะไรอะไรกันอีก
เนี่ยไปเดี๋ยวผมนอนนะกระดิกเนี้ยปุ๊บปุ๊บนี่หูตั้งมาจากปุ๊บวิ่งมางาบเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจริง
อะไรกันอะไรกันอีก
หูก็ตายน้องกระดิกเนี้ยไอ้นี่เห็นไม่ได้
จะมา
หูตั้งเลยอ่ะ เห็นกระดิกปุ๊บพอเห็นปุ๊บแล้วหันมาเจอกระดิกกระดิกหน้าแต่พอพอจะตั้งก็ตั้งมาหาก่อนหาแล้วจะเป็นสัญญาณ
มันรีโมทเหรอ
เออพอตั้งปุ๊บโอ้โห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 เลยโอ้ย
เออ อย่างนี้เลยเหรอ่ะ
พวกมาเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาถามฝั่งแอลบ้างดีกว่า ทุกวันเนี้ยเราอยู่กันเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงแบบกับแฟนคนเนี้ย
ก็ทุกวันนี้ก็
ความรู้สึกเราอืม
เราก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากแล้ว เพราะว่าเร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 าเดินผ่านเราเดินก้าวผ่านอะไรมาหลาย
เรารู้กันแล้ว
ๆ อย่างแล้ว
อ่า
ต่อไปก็เป็นบั้นปลายชีวิตที่เราจะต้องคิดแล้วก็วาดฝันแล้วก็ไปด้วยกันแค่นั้นเอง
อืม
เพราะว่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ไม่มันไม่มีอะไรแล้วอะเออมันลงมันลงตัวหมดแล้ว
ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า
เอาละคลิปนี้ก็พอเราก็รู้เรื่องราวคร่าวๆของพี่แอลโอรสกับน้องเอนะครับไอ้คือน้องสาวสุดสวยเพิ่งเป็นแฟนภรรยาของพี่แอลโอรสนะ
ครับ
เราก็รู้อะไรพอสมควรแล้วนะก่อนจากกันไปก็ได้ข่าวว่าตอนนี้แอลโอรสจะเปิดร้านสักร้านใหม่
ครับผม ใช่
อ่า
ก็
อืม
เออเร็วๆนี้นะครับ ก็กำลังจะเปิดร้านแล้ว เปิดร้านสักนะครับ
อืม
ที่อิสรภาพ 21 นะครับ ซอยวัดสังกระจายเขตบางใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็เอ่อหลังคลิปนี้ก็จะให้ดูภาพบรรยากาศไปว่าร้านเราคืบหน้าถึงไหนแล้ว ตอนนี้
ร้านร้านเรานี่อยู่ที่บ้านเลย
ใช่ ร้านอยู่ที่บ้านเลย อยู่ชั้นสองเลย
คือมามาสั่งนี่เจอพี่แอนแน่นอนเพราะในบ้านเออ
ใช่เจอแน่นอน ใช่ ก็เดี๋ยวเก็บภาพให้ดูเล็กๆน้อยๆตอนนี้ร้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กำลังรออุปกรณ์มาลง
อื ม
เพราะว่าตอนนี้ก็เอามาบางส่วนแล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันประมาณนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับกับร้านสักของผมนะครับ
อืม และไม่ใช่เฉพาะร้านสักที่กำลังจะเปิดใหม่ ไอสินค้าที่ทำอยู่ก็ยังอยู่นะ พวก พวกทะเลดอง
ครีม
ครีม
สนใจครีมนะเพราะว่าถามมัน
อ่า
ผมไปที่ไหนก็ถามพี่นะว่า
เฮ้ย แต่ของแกครีมครีมครีมแอลแล้วดีจริงๆนะ วันนั้นผมซื้อไปสามขวดเป็นเซรั่มที่หยอดหน้า
ใช้ครีมอะไร เป็นไง อืม
ผมเอาไปทาหัวนมขาวจั่วเลย
โอ้โห สุดยอดจริง ๆเลยอ่ะ
เออของเขาดีจริง
พูดทำไม ก็เดี๋ยวพาดูกันก็มีครีมนะครับครีมหน้าใสหน้าเด้งครีมผิวมีหมดนะครับ ก็ใครที่สนใจหรือว่าเห็นหน้าผมตอนนี้ครับก็ติดตามสนใจครับทักแชทกันเข้ามาได้นะครับสองเมนูนะครับ แล้วก็อาหารทะเลซีฟู้ดทะเลดองปลาแซลมอนกุ้งอะไรมีหมดนะครับครบเครื่องเลยก็ซอเรนูเหมือนกันครับ ติดต่อได้เดี๋ยวจะให้ดูภาพตอนหลังนะครับ
โอเค แล้วก็คร่าวๆ เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิป ถ้าใครสนใจสินค้าของพี่แอลนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอลโอรส <laughs> พี่แอลโอรสน้องเอ น้องเอสุดสวย และเพื่อนผมมดเอ็กบางแคนะครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้ติดตามกันครับ
ครับ
วันนี้เราสี่คนก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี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 ครับโอเค
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathe?